สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีอัพสเกลภาพโดยใช้โปรแกรมฟรีที่เรียกว่า Pixel Cut ครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยก็แล้วกัน อันดับแรกก็เปิด Google ขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นก็มาที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ Pixel Cut ครับ P I X E L C U T แล้วก็ Enter ครับผม มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไป มันก็จะเข้ามาในหน้าจอเนี่ยครับ แล้ว Upscale เพื่อนๆก็มาที่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้คลิก มันก็จะมีคูณ 2 กับคูณ 4 ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้จ่ายเงินเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้ได้แค่คูณ 2 เท่านั้นครับ ผมก็จะกดอัปโหลดรูปภาพให้ดูครับ จากนั้นผมจะอัพเจ้าตัวค้างคาวนี้แล้วกัน คลิก 1 ครั้ง Open เรียบร้อยแล้วครับ จากเดิมภาพปกติก็จะเป็นขนาด 1024 คูณ 1024 มันก็จะกลายเป็น 2048 คูณ 2048 ครับ เวลาเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นความต่างชัดเจนครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายภาพมันจะไม่ชัด แต่ด้านขวาภาพมันจะชัดกว่าครับ ครับ อันนี้ใช้ได้ฟรีครับ แต่สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆจ่ายเงินก็จะสามารถใช้คูณ 4 ได้ครับ อันนี้ผมจ่ายเงินไปแล้วไงมันเลยใช้คูณ 4 ได้ครับ คูณ 4 มันก็จะชัดกว่าคูณ 2 ครับ จาก 1024 เมื่อกี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็น 4096 ครับ มันก็จะคูณไป 4 เท่าเลยครับ ภาพมันก็จะชัดกว่าเดิมครับ เห็นไหมครับ ความต่าง เนี่ยครับ ก็มันก็โอเคครับ คือนอกจากนั้น นอกจากที่เพิ่มสเกลได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ฟรีได้อีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือลบ background ครับ แล้วก็มาที่ background remove เนี่ยครับ คลิก 1 ครั้ง แล้วก็อัปโหลดรูปภาพ เดี๋ยวผมจะลองลบเจ้าภาพเค้กนี้ดูกันแล้วกันครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะลบ พื้นหลังก่อนแล้วค่อยไปอัพสเกลครับ อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นพื้นหลังใสครับ ลองเปลี่ยนสีได้ครับ ก็จะเป็นสีดำสีแดง เลือกได้ครับ หรือจะให้เป็นพื้นหลังใสก็ได้ แล้วก็กด Save Download ก็จะได้มาครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ